สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำซุปไว้กินหน้าหนาวกันค่ะ เป็นซุปสไตล์ออตโตมันนะคะ ก็คือเป็นสูตรแบบดั้งเดิมของตุรกีเลย
มันจะออกเผ็ดๆ หอมๆ นี่คือซุปของตุรกีที่แท้จริงนะคะ ซุปออตโตมัน ถ้าใครมาตุรกีนะคะ จะต้องได้ลองซุปนี้ แล้วก็เป็นซุปที่นิยมทานหน้าหนาวด้วยนะจ๊ะ
มีนาจะเริ่มจากการตุ๋นเนื้อก่อนนะคะ ในนี้จะมีกระดูกค่ะ ต้มน้ำไปรอบนึงแล้ว แล้วก็เททิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปใหม่นั่นเอง ปรุงรสด้วยเกลือค่ะเล็กน้อย วันนี้ใช้เป็นเกลือสีชมพูนะคะ แล้วเราก็จะปรุงด้วยพริกไทยค่ะ ใส่เนื้อลงไปค่ะ เนื้อตัวนี้เป็นเนื้อแบบไหนก็ได้ เพราะว่าเราเนี่ยจะไปตุ๋นให้เปื่อยอยู่แล้วค่ะ เติมผักลงไปนะคะ ใช้ใบพาสลีย์ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็หัวหอม แครอท ตุ๋นนะคะ ตุ๋นจนเปื่อยเลย แล้วเราจะแยกเอาเนื้อกับน้ำสต๊อกออกมา ตุ๋นกี่ชั่วโมงก็ได้ ใครที่ไม่กินเนื้อนะคะ สามารถเป็นหมูหรือเป็นไก่ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราแยกเนื้อออกมาแล้วนะคะ รอให้เขาอุ่นๆหรือเย็นแล้วก็ได้ มาฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วก็พักเอาไว้ได้เลยค่ะ ส่วนน้ำสต๊อกนะคะ เราก็จะมากรองแยกใส่หม้อเอาไว้ นำไปตั้งไฟนะคะ ให้เดือด วันนี้จะกะกะเอานะคะ ระหว่างที่เราตั้งไฟ เราจะมาเตรียมน้ำซอสเขาค่ะ น้ำซอสสไตล์ตุรกีก็จะมีโยเกิร์ต แนะนำให้ใช้กรีกโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยลินดาหรือบังแกเลียก็ได้ วันนี้ใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะพูนๆ ตักลงไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เพิ่มความหนืดของซุปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชา คือแล้วแต่เราชิม คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักน้ำที่เดือดๆเนี่ยแหละค่ะ หรือร้อนๆเนี่ย ค่อยๆเทใส่ในส่วนของโยเกิร์ตประมาณ 3-4 ทัพพี แต่ว่าระหว่างที่เราใส่เนี่ย เราจะต้องคนตลอดเวลานะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ ตัวโยเกิร์ตเขาจะแตกตัวนะคะ มันจะเหมือนกะทิอ่ะ เราจะต้องคนตลอดเวลาเท่านั้นเอง ใช้แบบนี้นะคะ คนสักพักหนึ่งคือเราจะลดอุณหภูมิของตัวโยเกิร์ตนั่นเอง บีบน้ำมะนาวไปสัก2ซี่ค่ะ ตัวนี้อร่อยนะ เขาจะออกแบบนัวๆ เปรี้ยวๆ น้อยๆ แล้วก็ออกเค็มๆ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆทยอยเทลงไปเลยค่ะ ในหม้อที่เราตั้งให้เดือดไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าซุปเขาข้นเกินนะคะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ อันนี้มีนาก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อย แล้วก็ชิมดูค่ะ อย่าให้เขาใสเกิน พอเขาเริ่มเดือดนะคะ หรือว่าเขาเริ่มร้อนน้อยๆ เราก็ใส่เนื้อลงไปได้เลยค่ะ คราวนี้เราจะคนไปตลอดจนเขาเดือดนะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ย เดี๋ยวโยเกิร์ตเขาจะแยกตัวค่ะ พอเขาแยกตัวแล้วมันจะไม่สวย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะได้เนื้อแบบนี้นี่คนจนเขาเดือด พอเขาเดือดเสร็จนะคะ เราก็เลิกคน สักประมาณทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีให้เขาเดือดเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เราจะเสิร์ฟซุปเนี่ยตอนร้อนๆเลยนะ ใส่ถ้วย วันนี้จะเป็นถ้วยสไตล์ออตโตมันค่ะ ก็จะเป็นถ้วยอย่างนี้แหละค่ะ สไตล์แขกๆนั่นเอง เราจะโรยข้างบนนะคะด้วยออริกาโน หรือที่ตุรกีใช้คิกๆนะคะโรยลงไปแล้วก็จะราดซอสค่ะ ซอสตัวนี้จะเป็นเนยนะคะ เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ เอาไปละลายผสมกับพริกป่น รสเขาจะออกแบบเผ็ดๆน้อยๆ อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูบอกเลยว่าซุปเนี้ยเป็นซุปของคนตุรกีเลยแหละ ทุกคนลองทานดู ใครมาตุรกีช่วงหน้าหนาวนะคะ จะได้ทานซุปนี้ มันจะเป็นซุปเนื้อนั่นเองแหละ แต่ว่าซุปเนื้อมันจะมีหลายแบบ วันนี้มีนามาสอนอันนี้ให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนขนมปังนั่นลงสูตรไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เนาะใต้คอมเมนต์จ้า